ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นเคย สวัสดีตอนเช้า อากาศสดชื่นค่ะ น้องศรีจันทร์คนสวย ผมแดงเหมือนน้องวายุเลยค่ะ สาวหัวแดงตัวนี้ กินหญ้าไม่เหลือสักลำ กินหญ้าดี พ่อควานเอาสับปะรดมาให้ค่ะ แม่ชื่อว่าแม่เจี๊ยบค่ะ นี่ค่ะ แม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ข้างหลังบ้านค่ะ จะเป็นป่าหญ้าเนาะ ที่ปลูกไว้ให้น้องช้างได้กินทุกเชือกเนาะ หลังบ้านใครบ้านมันค่ะ เป็นตาอร่อย เป็นตาแซ่บแท้ ต้องเปลี่ยนอาหารค่ะ ทุกเชือก สับปะรดบ้าง อ้อยบ้าง เนเปียบ้าง เป็นหญ้าที่อยู่ในไร่เนาะ อยู่ริมทางที่เราเป็นหญ้าอะไรเนาะ ที่ไปหาตามชายคาริมแม่น้ำมูลเนาะ ต้องหาอาหารให้น้องได้กินไปแต่ละวันค่ะ ต้องเปลี่ยนอาหารให้น้องบ้าง กินแต่บาน่าเนเปียทุกวันน้องก็เบื่อเนาะ น้องศรีจันทร์คนสวย ผมแดงซะด้วย นี่ค่ะ สีน้ำตาล สาวหัวแดงค่ะ หนุ่มหัวแดง ไอวายุกับเทวฤทธิ์เขากลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านยาง เพราะว่าเขาจะต้องกลับบ้านเกิดเขาเนาะ เขาไม่ค่อยจะได้อยู่ บางวันก็มา นานๆจะมาครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าพ่อควานจะมาปลูกหญ้าถึงจะค่อยเอามาเนาะ อยู่ในโครงการเหมือนกันค่ะ แต่ไปอยู่บ้านเกิดเนาะ แต่ไกลเหมือนกันประมาณ 10 กว่าโลค่ะ เดินไปเดินมาก็เลยไม่ค่อยจะได้มา นานๆมาครั้งหนึ่ง หนุ่มหัวแดงของเรา น้องวายุ ตัวนี้สาวหัวแดง น้องศรีจันทร์ แม่ชื่อแม่เจี๊ยบนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน กลางคืนกลางวันก็อยู่อย่างนี้ค่ะ กลางวันก็จะเอาเข้าร่มเนาะ กลางคืนก็ผูกหลังบ้านตาก ฝนเหมือนเดิมค่ะ ไม่มี บ้าน แม่ลูก ประมาณ5 ปีแล้วค่ะแม่ น้องศรีจันทร์ของเรา หันตูดใส่เลย ค่ะครอบครัวของ คุณแม่เจี๊ยบค่ะ นี่ค่ะ น้องศรีจันทร์คนสวย สาวหัวแดง ตัวนี้ก็เดินไปเดินมาเหมือนกันถ้าไม่มีอาหารถ้ากินหมดแล้วก็เดินอย่างนี้แหละค่ะช้าง แต่ละเชือกวางเชือกก็ไม่เดินโยก อยู่กับที่ค่ะ เหมือนแม่เพชรไม่เดินโยกอยู่กับที่ แม่เจี๊ยบเหมือนกันก็ไม่เดินโยกอยู่กับที่แต่น้องศรีจันทร์เดินค่ะ เดินวนไปวนมาอย่างนั้นแหละ นี่ค่ะ เดินอ้อม เดินอย่างนี้ทั้งวัน สาวหัวแดงของเราผมยาว สาวคนสวย น้องศรีจันทร์คนสวย นี่แหละค่ะ จะเดินทั้งวัน ถ้าอาหารหมดแล้ว พ่อควานก็ เอาไปไว้ ในร่มก็ไปปลูกหญ้าเหมือนพวกเราเลยค่ะปลูกหญ้าเพื่อให้น้องได้กินเนาะ ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้กินค่ะ ตัดแล้วก็ตายเหมือนเดิมค่ะ ปลูกปีละครั้งค่ะปลูกหญ้า ค่ะช่องพังเพชรมณีค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อไปค่ะ น้องสีจันทร์คนสวยค่ะวันนี้ มาดูน้องสีจันทร์กันบ้าง ดู ถ้าไม่ใช่ควานเขาก็แบบนี้แหละค่ะทุกเชือก ทุกตัว จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ทำใส่เหมือนกันค่ะ บางเชือกก็โยนหัวสับปะรด ที่กินเสร็จแล้วมันจะเหลือหัวก็โยนใส่ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่ของเขาแม่เจี๊ยบค่ะ
อ๋อท่านเก็บที่ ดีจัดเอ้ย
นี่ค่ะบางเชือกจะโยกอยู่กับที่
เจี๊ยบ ดีค่ะ
คุณยายสับปะรดมาให้
สวัสดีจ้า จ้า
ให้แม่เจี๊ยบ
ดีจ้า สวัสดีจ้า
ทีนี้สีจันทร์ค่ะโอ้ยสวัสดีจ้า เสียงน่ารักดี คุณยายว่ากินเยอะขี้เยอะ ค่ะ น้องก็กินเยอะเนาะ คุณแม่ก็กินเยอะถ้ากินไม่เยอะคงจะอยู่ไม่ได้เหมือนคนถ้าไม่อิ่มก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะก็สงสารเขาเนาะ ให้เขายืนมองเนาะ อาหารต้องเต็มที่ค่ะ ค่ะฝากช่องพังเพชรมณีด้วยนะคะ วันนี้มาดูแม่เจี๊ยบกับลูกสาวเนาะ สาวผมแดงสีจันทร์ค่ะคนสวย ของเรา เสียงกิน เป็นตาอร่อยแท้เสียงเคี้ยวดังคุบคับคุบคับ นี่ค่ะถ้ามีอาหาร ไม่ เดินไม่ สนใจกินอย่างเดียวค่ะ อิ่มแล้วก็ขี้ออกค่ะ เพราะว่าอิ่มก็กินเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ไม่ใช่วัวเนาะ กินแล้วก็นอน ตัวนี้ไม่นอน ให้มากกินมากค่ะ ก็ให้พอประมาณ กะว่าอิ่ม แต่ละวัน สับปะรดพัทยาค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ น้องศรีจันทร์คนสวยกับแม่เจี๊ยบของเราค่ะ ครอบครัวของแม่เจี๊ยบค่ะ แม่ลูกค่ะ ก็สวัสดีค่ะ